เป็นนกด่างครับ นกด่างครับ นกหัวขาวไปหมดเลยครับ ตาเพชรนินนี่ครับโอ้ตาดำปิดเลยครับผม โอ้ทำไมเป็นงี้เนี่ย ข้างนี้ตาธรรมดาครับ สวัสดีครับคุณแอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับผม เอฟ ซี ของช่องนกเขาใหญ่อเมืองเพชรบูรณ์ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เจ็ดครับผม ลองเช็ค สภาพหมายดูครับวันนี้ครับนกมันจะห้าวมั่งหรือยังครับ กลับมาถ่ายขนอีกแล้วครับนกครับ
นกต่อหาย
นกต่อถ่ายบานเลยครับแซมเซนแอมบอกแซมพเนียดไว้แต่เมื่อวานครับยังไม่ได้ดูนกต่อ <laughs> ตอนเช้ามา <laughs> เอานกฝึกมากันหมดเลยครับวันนี้โอ้ยครับทำแต่งานครับยุ่งๆอยู่ครับช่วงนี้ ไม่ได้ให้ข้าวแต่น้ำครับไม่ได้ดูเลยขนร่วงไม่ร่วงอ่ะ แซมพเนียดไว้แต่เมื่อวานจะเอานกเข้าโอ้โห นึกว่าเหยี่ยว
ขาวจัดเนี่ย
นึกว่าเหยี่ยวเข้ามาตีนกต่อในบ้านเนาะ <laughs> เอานกฝึกมากันครับวันนี้ครับนี่ครับด้านหลังเป็นภูเขาครับ ฝนก็จะมาอีกแล้วครับผม รอดูฝนกันเนาะ
เราดูสถานการณ์ก่อน นกกำลังขึ้นเล่นเลยครับนกป่า
นี่ครับภูเขาเพชรบูรณ์ครับ ฝนมาครับผม เดี๋ยวรอดูฝนอีกสักพักครับ ขณะนี้ครับบ่ายสองครับ มาหลบฝนเด้อพี่น้องเอ้ย หลบฝนก่อนครับฝนมา
กินข้าวครับจาน
เป็นแอมห้องท่องกันครับผมเรียบร้อยแล้ว <laughs> แค่พอเหมาะพอเจาะแล้วครับเถียงนาข้าเจ้าเนี่ย อยู่ในป่าประคามครับผมไม่มีคนดอก อืม บรรยากาศครับฟานว่าไป เที่ยว รีสอร์ทเลยเนาะ อย่างก็รีสอร์ทเลยเนาะเนี่ย ธรรมชาติอะ หน้าฝนแค่นี้นะครับ ไปก็เจอฝน หน้าฝนเนาะต่อนกหน้าฝนนะ หน้าฝนก็ว่าเจอฝน หน้าฮ้อนก็ว่าฮ้อน แดดฮ้อน หยุดง่ายไหมพวกครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับวันหยุด เอาแล้ว นกประขันอยู่บนหัวครับเอาแล้วแง้มแล้ว
ถ่ายทำมั้ย
อืม ถ่ายทำเอวี <laughs> ฝนก็ตกครับ ฝนยังลงเม็ดอยู่เลยครับ ได้ยินนกป่าขันเด้ ขึ้นเลยครับ ยังไม่ได้เกาะเลยอะขันเลยอะ นกใหม่เขาอะ เออไหนคอนนั้นเนี่ยสวยแล้ว อย่าให้ลงลิฟต์นะ พลาดไปเถอะ
ข้างในวะ เข้าในอีกหน่อย
ฮะ บางทีตะวันส่องตาเนาะโอ้โหเลื่อมตาจังเลยครับนะขึ้นพะเนียดอะไรบางทีอะ หานะพาดขี้เหร่งั้นแหละ <laughs> ไปหลบไปรี่ครับอยู่ในกระท่อม ครับ เพชรบูรณ์ฝนตกนู่นขันอยู่นู่นอีกก็มีครับ เนี่ยครับกระท่อมสาวเมิน <laughs> กระท่อมสาวเมินเอ้าหลบฝนก่อนเดี๋ยวใส่ตากฝนไว้ครับนะ <laughs> เรียบร้อยแล้ว อืมแต้มสองครับ อ่า มาดูทัวร์สิ เนี่ย ทีมงานนะ
โอ้โหแน่นโพด
เออมันโดนฝนดิ ฝนก็ลิน ฝนก็ลินนกก็ห้าว ประมาณสิบ สิบกว่านาทีครับ
ลอยครับ
นกภูเขาครับนะภูเขาอะ
ภูเขาชัวร์ <laughs> ต้องกลัว
<laughs> เนี่ยครับ ความภาคภูมิใจ
เสียงกลางๆนะครับ
อืมลายใช้ได้ครับ เอฟ ซี ครับพี่น้องครับผมอาจารย์ทุกท่าน เนี่ยครับ ลายนกภูเขา แน่นๆครับตึ๊บเลยครับเนี่ยภูเขา <laughs> มาแล้วครับผม แต้มสอง เนี่ยครับ ต่อนกก็ต้องได้นกจีเนาะ เออ ต่อนกจะไปได้หน่อไม้ได้ไงอ่ะเออ ไม่ได้มาหาหน่อไม้มาต่อนก ครับฝนก็ยังตกอยู่ครับลินลินครับผม
ท้ายก็ไม่เหลือ อย่างนี้มั้งเนี่ย
อืม
ตาเพชรนินยังเข้ามาเนี่ย
อืม โอ้ทองตูดเหลืองดีนะนะอันนี้ ตูดเหลือง
บัวเหลืองครับ
เออหมึกไอ้มันจะดี
อืม
เอาพอได้ พอได้
ดู
ภาคภูมิใจ
ครับ
ของคนต่อนกครับมีเท่านี้ครับผม เนี่ย <laughs> เอาครับผมเรื่อยๆครับติดตามดูเรื่อยๆครับผมยังไม่ค่ำครับตอนนี้ครับบ่ายแก่ๆครับผม ยังครับยังไม่กลับบ้านครับท้องฟ้าครับ นี่ครับ พอดีครับว่ามีเอ กระท่อมสาวเมินให้พักนิดนึงครับเนี่ยฝนตก <laughs> เรียบร้อยครับอาจารย์ เจ้ากำแพงแสนครับแต้มแรกมาแล้วครับผม นก นกต่อก็ถ่ายขนไม่สุดครับ ไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยเลยครับผม นี่ครับ เหยียบจนได้ครับผมเดี๋ยวลงมาดูตัวกันครับ อ๋อ เป็นนกด่างครับ นกด่างครับ นกหัวขาวไปหมดเลยครับ ตาเพชรนินนี่ครับโอ้ตาดำปิดเลยครับผม โอ้ทำไมเป็นงี้เนี่ย ข้างนี้ตาธรรมดาครับ โอ้อาจารย์ครับทุกท่านครับดูด้วยกันนะครับผม เป็นลูกนกผสมหรือว่า นกอะไรครับเนี่ย นี่ครับ ข้างนี้ดำปิดเลยครับผม โอ้ ต่อนกมาเพิ่งเจอครับผม ข้างนี้ตาแดงครับ ข้างนี้ตาแดงครับผม ข้างนี้ตาดำครับ โอ้ครับผมเจ้ากำแพงแสนจัดของดีให้แล้วครับผม เอาครับ นี่ครับ เจอของดีแล้วครับผม หมกซับครับผมหมกซับสองข้างเลยครับ เอาไหนอะนี่ นี่ครับหมกซับสองข้างเลยครับ ตาข้างนึงเป็นเพชรนินครับผม อีกข้างนึงเป็นธรรมดาครับนี่หัวก็ขาว ครับหมกซับสองข้างเลยครับผมเจ้ากำแพงแสนจัดแต้มแรกให้แล้วครับ แม่ก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยนะครับผม เอา เก็บก่อนครับขาหัก อีกสักไม้ก็จะกลับบ้านกันแล้วครับผมอากาศไม่ดีครับผม ตอนบ่ายฝนรินตลอดเลยครับ ให้ดูครับผมบรรยากาศ ของหมาย อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับผม ครับ ประมาณนี้ครับผม เข้าร่วมแล้วครับผม ใส่ไปตรงบ้านร้างนี่ครับ มองเห็นหรือเปล่าครับผม นะครับทุกจั่วบ้านนะครับ เข้ามาร่วมครับ บ้านห้าง บ้านห้างครับตรงนี้ครับ จักจะสู้บ่สู้ครับ อืมก่อนแรงๆครับน่าจะเป็นที่นอนครับ เซียนแอมก็ใส่ไปตรงนู้นครับเข้าร่วมกัน นะครับข้างเสาไฟนู่น <coughs> ก่อนค่ำๆครับก่อนจะกลับบ้านแล้วครับ เป็นทางผ่าน ก็ไม่รู้ว่าจะสู้หรือเปล่าครับ บ้านห้างครับ ก็จะซูมให้ พี่น้องดูครับผมเนี่ยครับพันเนี่ยนะ แต่มันยังไม่โดดลงมานะครับ ยังไม่โดดลงมาครับมันห่วมกันแล้วละ จะสู้บ่บุครับเอาคอยลุ้นกันกับผมต่อไปครับ เจอแต่นกเหนียวๆครับวันนี้ครับ <laughs> เจอแต่นกเหนียวๆเจอ
โอ้
ไม่ไม่เจอนกขึ้นใหม่ปีนี้เนาะที่เหยียบง่ายๆอ่ะ
ไม่หมูแล้ว
เจอแต่นกปีกาย เจอแต่นกปีกายนกเก่าๆครับปีนี้ครับ
ยังอยู่ครบครับนกเก่าๆอ่ะ
อยู่ครบเลย ที่เหยียบได้กันแต้มสองแต้มนี่เป็นนกใหม่เนี่ยนกนกขึ้นใหม่ครับ จะสังเกตง่ายครับนกนก นกป่าเก่าๆกับนกป่าใหม่ๆเนี่ย เข้ามาเหยียบยากๆครับนกเก่า รู้คอนรู้อะไรมั่งนะ มาต่อถิ่นอื่นมันก็อย่างนี้นะครับบางทีเขาต่อแล้วเขาปล่อยครับ ต่อไปแล้วก็ปล่อยแล้วก็ไปอยู่ที่เดิม ที่เรามาเจอก็ <laughs> จะกินยากหน่อย แต่ก็มีบางตัวครับเปลี่ยนเสียงนกต่อมาอะไรก็เหยียบครับผมได้อยู่ ครับเจอนกดีๆหลายครับผมนานๆมาครับ อืม
ได้ตัวเดียวคุ้มแล้ว
อืมอืมครับ
ไม่หนุ่มอ่ะ
ได้นกมงคลมาตัวหนึ่ง
สายมงคล
ครับ
ด่างๆนิดหน่อยนะ
อืม
ก็สองข้างนะมึงเอ้ย
ครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผม ตอนนี้ก็หกโมงแล้วครับ บรรยากาศโดยรอบครับ
ฝนปล่อยๆหน่อยนิดหน่อย
อืม ไม่เป็นใจเท่าไหร่ครับวันนี้ครับเจอแต่นกเหนียวๆเจอแต่นกเฝ้าเนาะ อย่างดีครับนกนกต่อยังได้เล่นครับผม
เออ เออ
ก็ขอขอบคุณครับอาจารย์รุ่นเก่ารุ่นใหม่ทุกท่านครับผม
ของแคบ
ที่มีความรู้ มาให้ ทีมงานอเมืองเพชรบูรณ์ครับขอนับถืออาจารย์หลายๆท่านครับผม ก็ได้มาศึกษาเรียนรู้กันครับผม สำหรับ ทีมงานผมเองก็ไม่มีความรู้อะไรมากแล้วครับผมมีแต่ประสบการณ์ล้วนๆครับ <laughs> มีประสบการณ์ครับเป็นใหญ่ ก็อาศัยเรียนรู้จากอาจารย์เก่าๆครับที่ถ่ายทอดมาทาง สื่อต่างๆครับผม วันนี้ก็เจ้ากำแพงแสนเจ้าข้าวเปลือกแล้วก็เจ้าข้าวจีครับผม ผมอาจารย์หนุ่มแล้วก็เซียนแอมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ค่ำแล้วครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม